อยากมีรายได้เสริมแต่ไม่มีเงินทุนหรือเงินทุนน้อยทำอะไรดี คลิปนี้ผมมี 5 คำแนะนำดีๆ มาแบ่งปันให้กับทุกท่านครับ แต่ก่อนที่จะไปดูว่าทั้ง 5 แนวทางในการที่หารายได้เสริมในยุคปัจจุบันมีอะไรบ้าง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง Taokaemai ไว้นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลอัปเดตดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ โอกาสในการที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้ รวมถึงโอกาสในการที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆนะจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับ สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติ เกียรติรัตน์จินดามณีครับกับช่อง Taokaemai เพื่อนคู่คิดธุรกิจ SME ครับวันนี้ครับผมมี 5 คำแนะนำดีๆนะครับในการที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้ในยุคปัจจุบันนะครับโดยไม่จำเป็นต้องใช้เงินทุนนะครับหรือถ้าใช้เงินทุนเนี่ยก็ใช้เงินทุนต่ำมากนะหลายๆคนนะทักมาทาง Taokaemai นะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ก็ดีนะแล้วก็หรือทาง Line OA ก็ดีนะครับว่าเนี่ยอยากจะมีรายได้เสริมในยุคปัจจุบันนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะมีเริ่มทำไปบ้างแล้วนะครับผมก็เลยทำคลิปนี้มาให้นะครับเป็นแนวทางนะเป็นแนวทางให้กับท่านเนี่ยลองนำไปใช้กับตัวท่านเองนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นมนุษย์เงินเดือนนะข้าราชการนะครับหรือหลายๆคนนะที่ทำงานของที่เป็นธุรกิจอยู่นะลองมาหารายได้เพิ่มจากตรงนี้กันนะครับสำหรับแนวทางอย่างแรกที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือว่าท่านเนี่ยมีความถนัดหรือมีความ ชำนาญทางด้านไหนนะครับก็ไปเริ่มให้บริการทางด้านนั้นนะครับเดี๋ยวนี้ครับมันมีแพลตฟอร์มเนาะหรือมันมี website ที่เป็นการพบระหว่างผู้ให้บริการกับผู้รับบริการนะครับเช่นนะครับท่านมีความถนัดเรื่องของการทำภาพทำวิดีโอนะครับท่านมีความสามารถเรื่องของงานเขียนงานแปลอะไรต่างๆนะครับแพลตฟอร์มในไทยก็มีอยู่พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็น Fastwork นะครับ fastwork.co นะครับท่านสามารถจะไปลงทะเบียนได้นะครับท่านถนัดงานเขียนท่านถนัดทำวิดีโอท่านถนัดแปลนะท่านถนัดทำเรื่องของลงโฆษณา ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับลองไปลงทะเบียนที่นี่ได้นะครับ Fastwork นะตัว Freelancebay นะตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะครับที่น่าสนใจเพราะลองดูนะครับท่านมีความถนัดทางด้านไหนนะครับเอาความถนัดของท่านเบื้องต้นนี่แหละไปเป็นเครื่องมือในการจะสร้างอาชีพนะครับเป็นอาชีพเสริมนะครับรับงานนะครับรับงานได้เลยนะครับหรือถ้าเป็นในต่างประเทศนะท่านอาจจะเข้าไปดูในเรื่องของที่เป็นตัว website fiverr.com นะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของคล้ายๆกับตัว Fastwork แหละครับจริงๆ Fastwork ก็เลียนแบบมาจาก Fiverr นะครับเพียงแต่ว่าเป็นหลักของภาษาอังกฤษท่านก็อาจจะรับงานได้ทั่วโลกนะครับก็ลักษณะงานก็เหมือนกันนะครับเขียนคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์ทำ SEO ทำเรื่องของเรื่องออนไลน์เลยต่างๆนะครับเข้าไปลองดูได้เลยนะครับในแพลตฟอร์มนะครับเรามีความถนัดอะไรเริ่มที่ตรงนี้นะครับสำรวจตัวเองดูนะครับถ้าทำตรงนี้ได้ก็ลองเริ่มที่ตรงนี้นะครับสำหรับแนวทางที่2นะครับสำหรับท่านที่อยากมีรายได้เสริมก็คือหาสินค้าจากห้างนะครับมาขายในพวก Lazada ใน Shopee หรือใน Facebook หรือใน IG ก็แล้วแต่นะครับคำว่าสินค้าจากห้างก็คืออย่างเช่นจาก Makro Lotus Big C นะฮะที่ไหนอีกล่ะ เซ็นทรัลนะครับเราไปดูครับว่ามันมีสินค้าอะไรที่น่าสนใจนะครับมันมีช่วงลดราคาอะไรหรือเปล่าเราถ่ายรูปสินค้านั้นมาลองโพสต์ขายใน Lazada ใน Shopee เรามาเปิดร้านได้นะพวกนี้เปิดร้านฟรีนะครับหรือใน Facebook ต่างๆนะครับหาสินค้าเหล่านี้ครับจากแต่ละห้างเนี่ยมาขายบนแพลตฟอร์มเปิดร้านใน Shopee Lazada จะทำแฟนเพจนะฮะหรือทำในพวก IG ก็ได้นะครับพวกนี้ทำได้ทั้งนั้นนะครับหรือถ้าท่านต้องการที่จะประหยัดเวลานะครับเดี๋ยวนี้นะฮะมันก็มีตัวเครื่องมือนะครับในการที่จะดึงสินค้านะครับจากห้างต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นแมคโครโลตัสบิ๊กซีบุญถาวรนะครับโฮมโปรอะไรต่างๆนะครับเหล่านี้ครับมันมีแพลตฟอร์มมีเครื่องมือในการที่จะดึงสินค้าจาก website นะครับแล้วเราสามารถนำเข้าสินค้าเหล่านี้ครับไปขายทั้งใน Shopee ใน Lazada ทั้งใน Facebook ได้เลยนะครับสำหรับตัวเครื่องมือนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับท่านก็สามารถไปดูคลิปวิธีการใช้นะครับรวมถึงเครื่องมือต่างๆนะครับท่านก็สามารถจะครับดูถ้าสนใจท่านก็ซื้อไปใช้บริการได้เลยนะครับส่วนนี้ค่าใช้จ่ายไม่ได้เยอะนะครับถึงว่าเป็นเครื่องมือในการที่จะช่วยท่านประหยัดเวลานะครับในการที่จะต้องไปเดินดูแล้วก็ไปถ่ายรูปสินค้านะครับมาแต่งรูปแล้วก็อัปโหลดข้อมูลขึ้นไปในร้านค้าต่างๆผมมีเครื่องมือตรงนี้ให้นะครับเดี๋ยวก็ทิ้งไว้ให้นะครับ สำหรับแนวทางที่3นะครับแนวทางที่3ในการที่จะสร้างรายได้เพิ่มรายได้เสริมในยุคปัจจุบันนะครับผมก็แนะนำว่าท่านอาจจะทำบล็อกนะฮะทำบล็อกหรือทำ website ในการที่จะรีวิวสินค้านะครับเอาสินค้าจากไหนนะฮะอาจจะเป็นสินค้าที่อยู่ในห้างต่างๆแล้วทำเป็นลักษณะของ Affiliate หรือเป็นนายหน้าออนไลน์นะครับเขียนถึงสินค้าตัวนี้บลูถ้าสนใจสั่งซื้อก็ไปสั่งซื้อที่นี่กดคลิกไปปุ๊บคนสั่งซื้อท่านก็ได้ค่าคอมมิชชั่นต่างๆนะครับหรือทำเป็นบล็อกเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะครับถ้าคนจองโรงแรมนะฮะก็ท่านก็ได้ค่าคอมจากการโรงแรมนะครับแต่ในหมวดของโรงแรมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวก็ไม่ค่อย ที่จะ flow เท่าไหร่เนาะแต่ถ้าเป็นสินค้าที่ของกินของใช้พวกนี้น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับหรือนะทำเป็นบล็อกแล้วก็เขียนคอนเทนต์ดีๆหน่อยมันก็สามารถติด ad ที่เป็นตัว AdSense นะของ Google ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับถ้าท่านเป็นคนที่สามารถพอสร้างบล็อกได้นะครับทำคอนเทนต์ได้นะถ้าท่าน ยังทำไม่เป็นแต่สนใจแนวนี้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับวิธีการในการทำบล็อกเบื้องต้นวิธีการในการที่จะเขียนคอนเทนต์เบื้องต้นนะฮะตรงนี้ฮะท่านก็สามารถเอาไปใช้นะครับในการจะสร้างรายได้เสริมให้กับท่านในยุคปัจจุบันได้นะครับสำหรับข้อที่4นะครับแนวทางที่4ในการที่จะสร้างรายได้เสริมนะครับท่านสามารถทำคลิปนะเป็นยูทูบเบอร์ได้นะครับแน่นอนแหละปัจจุบันครับมันอาจจะมีหลายๆคนกระโดดเข้ามาในตลาดนี้นะครับมันอาจจะยากขึ้นนะครับแล้วมันก็มีเงื่อนไขเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าท่านจะต้องมีคนติดตามอย่างน้อย 1,000 คนก่อนนะก็ต้องมีคนดูอย่างน้อย 4,000 ชั่วโมงก่อนท่านถึงจะมีโอกาสในการที่จะสร้างรายได้นะครับแต่ถ้าท่านทำไว้นะผมใช้คำว่าท่านทำไว้นะครับทำไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยววันหนึ่งครับมันก็ถึงพันครับเดี๋ยววันหนึ่งครับมันก็ถึง 4,000 ครับแล้วมันก็มีเทคนิคอะไรต่างๆนะครับในการที่จะช่วยเพิ่มคนติดตามนะครับ ช่วยให้คนดูวิวมากขึ้นนะผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เสกนะครับน้าโอต่างๆเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ท่านนะท่านก็ลองไปดูครับแนวทางในการจะทำยังไงคอนเทนต์น่าสนใจทำยังไงให้คนติดตาม YouTube มากยิ่งขึ้นครับตรงนี้ครับท่านก็เอาไปประยุกต์ใช้ในการจะสร้างรายได้ให้กับท่านในยุคปัจจุบันนะครับและแนวทางที่5นะครับสำหรับท่านที่ต้องการมีรายได้เสริมนะครับอาจจะไม่มีทุนหรือมีทุนน้อยนะครับใช้ทุนอะไรไม่มากนะครับก็คือการที่เราไปเป็นตัวแทนแบบ dropship นะครับตัวแทนแบบ dropship คืออะไรครับหรือเป็นแบบของ pre-order คือเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องสต็อกสินค้านะครับก็ไปดูซิครับว่าที่ไหนเขารับตัวแทนแบบ dropship บ้างนะครับเปอร์เซ็นต์มันจะได้ 5% 10% 15% 20% แล้วแต่ประเภทของสินค้านะครับเมื่อมีการซื้อสินค้านะครับทางเจ้าของสินค้าเขาก็ส่งให้ลูกค้าเรานะครับในนามของตัวเราที่เป็นคนขายนะครับมันก็มีแพลตฟอร์มอยู่เยอะพอสมควรนะครับตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมลองทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่ท่านสามารถที่จะ1ครับเป็นตัวแทนแบบ dropship ได้เลยนะครับอาจจะลงทุนนะหลักร้อยหลักพันต้นๆนะครับเพื่อที่จะเป็นตัวแทนครับลักษณะของ dropship อันนึงก็คือเราเองเนี่ยอาจจะต้องเป็นลักษณะของตัวแทนที่ต้องไปซื้อสินค้าของเขามาดูก่อนมาใช้ก่อนนะฮะเพราะว่าอะไรครับเราจะได้มีโอกาสในการที่จะบอกเล่าถึงคุณสมบัติของตัวสินค้าเหล่านั้นเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะแต่ถ้าเป็นการแค่นำรูปมาเนี่ยมันอาจจะไม่สื่อสารได้ยากหน่อยนะครับมันก็แนะนำว่าถ้าเป็นตัวแทนแบบ dropship เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยก็แนะนำว่าซื้อสินค้าบริการของเขามาลองใช้ดูก่อนนะครับแล้วเราค่อยบอกต่อลักษณะของ dropship อย่างนี้จะทำให้ท่านมีรายได้เพิ่มมากขึ้นในช่วงยุคปัจจุบันนะครับนี่เป็น 5 แนวทางในการที่ท่านจะสามารถสร้างรายได้เสริมในยุคปัจจุบันได้นะครับก็ลองนำไปปรับใช้นะครับลองไปนำไปใช้ดูนะว่าท่านชอบและถนัดแบบไหนนะครับนำไปทำดูแล้วนะครับได้ผลลัพธ์อะไรยังไงครับก็อย่าลืมนำมาบอกมาเล่ากับ Taokaemai ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือท่านที่มีข้อสงสัยก็อาจจะลองทักมาพูดคุยกันได้นะครับและสำหรับเจ้าของธุรกิจนะครับที่กำลังมองหา partner ที่จะไปเป็นที่ปรึกษานะครับในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ฝึกอบรมพนักงานนะครับไม่มีความรู้ในการที่จะพร้อมในการที่จะแข่งขันในยุคปัจจุบันบนโลกออนไลน์นะครับทั้ง Taokaemai ครับมีบริการตรงนี้นะครับฝึกอบรมให้กับพนักงานและไปเป็นที่ปรึกษาให้กับท่านนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านนะอย่าลืมแชร์บอกต่อเพื่อนๆนะครับรวมถึง Subscribe และกดกระดิ่งช่อง Taokaemai ไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆในเรื่องของการทำธุรกิจโอกาสในการที่จะสร้างรายได้สร้างอาชีพต่างๆรวมถึงท่านจะได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุน ทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ